สวัสดีครับ ในตอนนี้เราจะมาคุยกันเรื่องธรรมชาติของโลกและชีวิต ในมุมมองที่อาจจะต่างออกไปสักหน่อยนะครับ คือไม่ใช่การมองหาว่าใครเป็นคนสร้างโลก แต่เป็นการค้นหาความจริงผ่านการตระหนักรู้จากข้างในตัวเราเองครับ เคยตั้งคำถามแบบนี้กับตัวเองกันไหมครับว่า เอ๊ะเราจะรู้จักโลกรอบตัวเราอย่างแท้จริงได้ยังไงกันนะ คำถามที่ดูเหมือนจะง่ายๆนี่แหละครับ ที่จะเป็นจุดเริ่มต้นการเดินทางของเราในครั้งนี้ การเดินทางนี้เริ่มต้นที่การเห็นครับ แต่ว่ามันไม่ใช่การเห็นด้วยตาธรรมดานะครับ แต่เป็นการเห็นผ่านมุมมองของผู้รู้แจ้งโลก หรือก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งท่านไม่ได้เป็นเทพเจ้าที่ไหนนะครับ แต่คือมนุษย์ธรรมดาธรรมดาเนี้ยแหละ ที่เข้าถึงความจริงของโลกได้อย่างสมบูรณ์ โอเค และการรับรู้ที่ว่าเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ ในส่วนแรกนี้เราจะมาดูกันครับว่า การมองเห็นที่อยู่เหนือการมองด้วยตาเปล่าเนี่ยมันคืออะไร หัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลยก็คือ แทนที่เราจะไปหาคำตอบจากเรื่องเล่า หรือตำนานการสร้างโลกต่างๆนะครับ มุมมองนี้จะชวนให้เราหันกลับมามองที่ธรรมชาติของการรับรู้ของเราเองโดยตรงเลย ซึ่งนี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆเลย การหยั่งรู้ที่บริสุทธิ์นี่เองครับ ที่มีชื่อเรียกว่าญาณทัศนะ มันไม่ใช่แค่เรื่องของความเชื่อนะครับ แต่คือความสามารถในการเห็น และรู้ธรรมชาติที่แท้จริงของสิ่งต่างๆ ซึ่งเป็นผลมาจากจิตใจที่ถูกฝึกฝนมาอย่างดีจนบริสุทธิ์นั่นเองครับ พูดง่ายๆก็คือ โลกทั้งใบเนี่ยจะถูกเข้าใจอย่างถ่องแท้ได้ก็ด้วยญาณทัศนะอันบริสุทธิ์นี่แหละครับ มันคือความรู้ที่เกิดจากการอ้อ ขึ้นมาด้วยตัวเองเลย ไม่ใช่ความรู้ที่ได้มาจากการไปเชื่อตามๆกันมา เอาล่ะ พอเรามีเครื่องมือในการรู้แล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วโลกที่ถูกรู้นั้นน่ะ มันมีหน้าตาและกลไกเป็นยังไงคำตอบก็คือ มันเป็นกระบวนการทางธรรมชาติที่เป็นวัฏจักรครับ ในมุมมองนี้เนี่ยนะ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกที่เราจับต้องได้ ตั้งแต่ร่างกายของเราไปจนถึงภูเขาแม่น้ำทุกอย่างเลยครับ ล้วนประกอบขึ้นมาจากธาตุพื้นฐานแค่ 4 อย่างเท่านั้นเอง คือดิน น้ำ ไฟ แล้วก็ลม ที่มารวมตัวกันในรูปแบบต่างๆ และโลกของเราก็ไม่ได้หยุดนิ่งนะครับ มันดำเนินไปในวัฏจักร 4 ขั้นตอนที่วนซ้ำไปเรื่อยๆ คือเกิดขึ้น จากนั้นก็ตั้งอยู่ไปอีกสักพักใหญ่ ๆ แล้วในที่สุดก็แตกสลายไป แต่ยังไม่จบครับ มันจะวนกลับมาเกิดขึ้นใหม่อีกครั้ง เป็นแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่มีที่สิ้นสุดเลย และจุดที่มันน่าทึ่งมากๆเลยก็คือ จังหวะของจักรวาลนี้มันไม่มีที่สิ้นสุดจริง ๆ ครับ มันเป็นกระบวนการที่ยิ่งใหญ่มาก จนเราไม่สามารถหาจุดเริ่มต้น หรือจุดสิ้นสุดของมันเจอได้เลย มันเป็นไปตามกฎเกณฑ์ทางธรรมชาติของมันเองล้วนๆ จากภาพที่ยิ่งใหญ่ระดับจักรวาล ทีนี้เราลองซูมเข้ามาใกล้ๆตัวเราอีกนิดนะครับ มาดูที่ภาพเล็กๆ อย่างชีวิตของแต่ละชีวิตกันบ้าง ซึ่งมันน่าสนใจมากเลยที่ มันก็ดำเนินไปในรูปแบบของวัฏจักรเหมือนกันเป๊ะๆเลยครับ สิ่งนี้แหละครับที่เราเรียกว่าวัฏสงสาร มันคือวงจรที่ไม่รู้จบของการเกิด การดำรงอยู่ แล้วก็การตาย ซึ่งสรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะคนหรือสัตว์ ก็ล้วนติดอยู่ในวงจรนี้ทั้งนั้น ที่น่าสนใจไปกว่านั้น ก็คือชีวิตมันไม่ได้มีแค่ภพชาติเดียวนะครับ แต่มันเป็นการเดินทางที่ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ผ่านสถานะต่างๆ มากมายเลย บางทีอาจจะเกิดเป็นมนุษย์ เป็นเทวดา ไปจนถึงเป็นสัตว์ หรือแม้กระทั่งไปอยู่ในภพภูมิที่เต็มไปด้วยความทุกข์ยากก็มี เพราะฉะนั้นเนี่ย มนุษย์เราและสรรพสัตว์ทั้งหลายก็เลยเปรียบเสมือนนักเดินทาง ที่กำลังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวงล้ออันยิ่งใหญ่ของโลกใบนี้ ไม่มีใครเลยครับที่ได้รับการยกเว้น แม้ว่าในการเดินทางนี้มันก็มีช่วงเวลาดีๆ มีความสุขอยู่บ้างนะครับ แต่ถ้ามองให้ลึกลงไปในเนื้อแท้ของมันแล้วเนี่ย มันเหมือนถูกฉาบทาไว้ด้วยกระแสธารของความทุกข์ที่ไหลเวียนอยู่ข้างใต้อยู่ตลอดเวลาเลย ทีนี้พอเราเข้าใจตรงกันแล้วว่าทุกชีวิตล้วนอยู่ในวัฏจักรแห่งทุกข์ ตรงนี้เองครับที่จะเกิดการเปลี่ยนมุมมองครั้งสำคัญขึ้น จากการเป็นแค่ผู้สังเกตการณ์ไปสู่การมองด้วยหัวใจที่มันเปี่ยมล้นไปด้วยความเมตตา คือพอเรามองเห็นภาพรวมของวัฏจักรที่ไม่สิ้นสุดนี้แล้วเนี่ย มันจะเกิดความเมตตากรุณาอันยิ่งใหญ่ขึ้นมาเลยครับ เป็นความเห็นอกเห็นใจต่อสรรพสัตว์ทั้งปวงที่ยังคงผูกติดอยู่กับมัน ไม่ใช่แค่การเข้าใจด้วยสมองนะครับ แต่เป็นการรู้สึกจากหัวใจจริง ๆ ความแตกต่างของสองมุมมองนี้มันชัดเจนมากๆเลย คือมุมมองแบบเดิมอาจจะทำให้เราจมอยู่กับเรื่องของตัวเอง สุขของฉัน ทุกข์ของฉัน แต่พอเราเปลี่ยนเป็นมุมมองของพระโพธิสัตว์ปุ๊บ เราจะเห็นความทุกข์ของทุกๆชีวิต แล้วมันจะเกิดเป็นพลังแห่งความเมตตาที่อยากจะช่วยเหลือทุกคนให้พ้นจากวงจรนี้ไปพร้อมๆกัน และจากมุมมองนั้นเองครับ ที่มันก่อเกิดเป็นปณิธานอันยิ่งใหญ่และทรงพลังมากๆว่า ถ้าหากวันใดที่เราตรัสรู้ เราจะไม่ไปคนเดียว แต่เราจะขนคนไปให้หมดทั้งโลกทีเดียว มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ เมื่อเรามีความเข้าใจแบบนี้แล้ว แล้วมันจะส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของเราในแต่ละวันได้อย่างไรบ้าง จริงๆ แล้วแค่การที่เราเข้าใจธรรมชาติที่แท้จริงของโลกและชีวิตอย่างถ่องแท้เนี่ย นั่นก็คือก้าวแรกและเป็นก้าวที่สำคัญที่สุดแล้วครับ ในการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ที่เรามีต่อสิ่งต่างๆ รอบตัว ความรู้คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงจริง ๆ ดังนั้นถ้าจะให้สรุปข้อคิดสำคัญที่เราได้จากการเดินทางในครั้งนี้ก็คือ การตระหนักรู้ว่าทุกอย่างมันเป็นวัฏจักร การมุ่งมั่นที่จะปลดปล่อยตัวเองออกจากความทุกข์ที่แฝงอยู่ การแผ่ขยายความเมตตานี้เพื่อช่วยเหลือผู้อื่น และสุดท้ายคือการพยายามดำเนินรอยตามแบบอย่างของผู้รู้แจ้งโลกนั่นเองครับ และสุดท้ายคำถามที่สำคัญที่สุด อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ผมเล่ามาทั้งหมดนะครับ แต่เป็นคำถามที่เราทุกคนต้องกลับไปตอบด้วยตัวเองว่า เมื่อรู้เช่นนี้แล้ว หนทางข้างหน้าของเราคืออะไร